เราคือผู้ที่อันตราย อีสานยูไนเต็ดยูไนเต็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับผม ใช่ครับผม pupsanamboog ครับผมอ่า
อ่าและแน่นอนนะคะจะเจอกับเราสองคน
กฤษสุวรรณพงศ์ครับผม
อ่าแล้วก็ก๊อฟอาริยาจันทลุดีค่ะวันนี้เราสองคนนะคะก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจาะลึกนะพี่เอกต้องบอกอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับผม
กับเรื่องราวของอีสานยูไนเต็ดของเรานั่นเองอืมเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้พี่เอกแอบได้ยินมาว่า
ใช่ใช่ครับผม ใช่ มีกิจกรรม
ทีมงานของเราไปไป่แอบดูนักฟุตบอล
ใช ใช
ตอน่เช้าของวันแข่งขันเขาทำอะไรกันบ้างใช่ไหม่
ใช่แล้วครับผม ใช
พี่เอกได้ไปแอบดูด้วยไหมคะ
อยาก ไม่ได้ไปเมื่อเช้าไปไม่ทันตื่นไม่ทันใช่แล้วครับผม
ตื่นไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีภาพมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้อีสานยูไนเต็ดของเราเจอกับทีม
อินทรีเพื่อนตำรวจใช่แล้วอ่า
ใช่แล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมผลการแข่งขัน แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง
ครับผมบรรยากาศ ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มมีกองเชียร์ทางด้านนู้นนะคะพี่เอกแอบเห็นพี่เอกเนี่ยเล็งน้องๆ
ใช่
ตั้งแต่ช่วงเย็นๆละ
นั่นเยาวชนครับผมเอาเยาวชนไม่ไหวครับตอนนั้นเออ
อันนั้นเยาวชนใช่ไหมเออเพราะว่าเป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานะคะ
ใช่แล้วครับผม
ก็จะมาร่วมเชียร์อีสานยูไนเต็ดของเราด้วยนั่นเองเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆ
ครับผม
ภายในรายการ pupsanamboog กันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ครับผม
We gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice, we gon' light it up like it's dynamite. I came to move, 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 move. Get out the way of me and my crew, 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 crew. I'm in the club, so I'm gonna do, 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 do. Just what the fuck came here to do, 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 do. Yeah, yeah, 'cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah. I throw my hands up in the air sometimes, saying, ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life, saying, ayo, baby, let's go. 'Cause we gon' rock this club.
เอาละค่ะพี่เอ็ก
เอาละครับนั่นแหละ ตกใจหมดเลย
นี่อยากจะบอกว่าตอนนี้นะพี่เอ็กแอบเห็นนักฟุตบอลของอีสานยูไนเต็ดนะคะ
ครับผม ใช
ก่อนที่เราจะไปชมเกมการแข่งขันในสนามเดี๋ยวเรานะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับนัก
่ ครับผม ไปดูสามหนุ่มเนื้อทองเราดีกว่าเออมา
ถูกต้องไปทางด้านนี้ไปทางด้านนี้ โอ้นี่ต้องบอกเลยว่าภาพนี้คุณผู้ชมต้องไม่เคยเห็นแน่ๆเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
เออ ใช่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอ็กหล่อกันด้วยอ่ะขออนุญาตยืนทางด้านนี้แล้วกันตอนนี้อยู่กับใครบ้างพี่เอ็กพี่เอ็กรู้จักเขาไหมเนี่ยมีใครบ้าง
เออ เออ มามา อ่าให้เขาแนะนำตัวดีกว่าเออ
อ่าแนะนำตัวดีกว่า
หมายเลขเจ็ดครับ กิติพลปาภูงาครับผม
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดครับ อินทรัตน์อภิญญากุลครับ
โอ้ย
ธนาชนบุตรครับ
โอ้
ร่วมกันโหวตได้นะครับ
ย
เกี่ยวไหม
ฮะต้องกดโหวต
เออ
แต่ตอนนี้
ทุกคนนี้ ไม่ได้ลงครับวันนี้
ลงไหมคะวันนี้
ก็เลยออกมานั่งข้างนอกครับ
ยังไม่ได้ลง แต่ว่าวันนี้ก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีเมื่อเช้านี้แอบเห็นทีมงานของเรา
ไม่ได้ลงครับ
pupsanamboog ไปเยี่ยมนักฟุตบอลของเราเมื่อเช้านี้ทำอะไรกันบ้างแอบถามอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับผม
เมื่อเช้าเหรอตื่นมากินข้าวครับแล้วก็
ตื่นมากินข้าว
วอร์มยืดเส้นยืดสายนิด
ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย
อ่าได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้เป็นแบบ
หน่อยครับ
relax
ใช
สบายๆใช่ไหมคะ
่ ครับ
วัน นี้ไม่ได้ลง
น่าจะหลายวันเลยแหละครับ
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป
ให้กำลังใจเขาเขาเรียกเขาเรียกให้กำลังใจก่อน
ว่าจะได้ลงในแมตช์ไหนแล้วก็เตะกับทีมไหนนั่นเอง
แมตช์ไหนใช่ ต้องให้กำลังใจเขาหน่อยอ่า
ถูกต้องนะวันนี้
เดี๋ยวมองมองกล้องด้วยดิพี่เวลาพูดอะไรอ่ะ
นะวันนี้สามหนุ่มสามหนุ่มเนื้อทองใช่ไหม
กล้องอยู่นู่นอ่ะ
ใช่ครับผม
ที่บอก เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะได้
ใช่ครับผม
รู้สึกว่าเขาจะเล็งแต่พิตตี้นะ
ใช่ครับเขาไม่สนใจเรา
มาผม
เขาไม่สนใจ
เลย
ผมมองกล้องตลอดนะ
ว่า
ผมมองกล้องตลอดเลย
แต่จะได้
แม่นหนีหลบ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสบายๆนะพี่เอกก่อนที่
เย็ดเย็ดไปวอร์มเลยเย็ดไปวอร์มเลยครับ วอร์มเลย วอร์มเลยครับ
เรา ก่อนที่เราจะไปชมเกมการ
ใช่ครับผม
ตัวแรกไป
แข่งขันกัน
ยืด
วอร์มเลย
ในสนามนั่นเอง
ยืดเมียกับลูกมาดูปะ
ฮะ
เมียกับลูกมาดูปะ
ทางด้านนู้นทางด้านนู้นวุฒิชัยทาทองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้เป็นภาพบรรยากาศดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชม
ก็ใช่แล้วครับผม
แมน
รายการ pupsanamboog กันต่อในช่วงต่อไปค่ะ
แมน
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับนักเตะของอีสานยูไนเต็ดนั่นก็คือวุฒิชัยทาทองค่ะ
พูด ใช่แล้วครับผมอ่าเออ
หรือว่ารู้จักกันดีในชื่อของ
ไอ้เหยิดเออจริง
<laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามนะคะกับคุณก๊อฟวุฒิชัยว่าวันนี้มีความพร้อมในเรื่องของการแข่งขันมากน้อยขนาดไหนค่ะ
ๆครับผม
ก็ก็พร้อมมากเพราะว่าเอ่อแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่เราเล่นในบ้านแล้วก็เราต้องการสามแต้มเพื่อเพื่อขยับอันดับตารางคะแนน
ค่ะ ค่ะ ก็พร้อมอย่างที่บอกไป
พร้อมใช่
ครับผม
แล้ววันนี้ก็คิดว่าผลการแข่งขันมั่นใจขนาดไหน
เรา เราคิดว่ามันก็น่าจะออกมาดีที่สุดแต่
มีแต้มไหมครับคิดว่ามีแต้ม
ก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีแต้มแต่เอ่อเราตั้งเป้าไว้ที่สามแต้มแต่ถ้าเกิดมันผลมันจะออกมายังไงก็แล้วก็แล้วแต่อ่าเราไปทำเต็มที่อ่าผลจะออกมายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งตอนนี้คือเราเริ่มเริ่มเกมคือเราขอลงไปทำเต็มที่ก่อน
โอเค ก็เต็มที่แล้วกองเชียร์ก็เต็มที่อย่างแน่นอน
ต้องให้กำลังใจนักเตะพวกเราด้วยใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนก็อยู่กับนักฟุตบอลของอีสานยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ
ใช่ คุณกีกีฮูแบร์ใช่วันเนี้ยอันนี้เราถามดีกว่า
อื มอ่าพี่เอกถามเลยถามเลย
วันเนี้ยกีมั่นใจว่าเราจะมีแต้มหรือเปล่าครับ
วันนี้ก็คิดว่าจะมาอยู่
อ่าสามแต้มไหม
อ่า
ซ้อมแต่
สามสามแต้มสามแต้ม
สามแต้ม วันนี้คุณกีได้ลงปะครับ
แต่ล้มอยู่
ได้ลงยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
กีอย่ายิ้มตลอดดิกีให้
ชอบยิ้มครับ
ชอบยิ้มชอบยิ้ม
เกียรติกล้องด้วยเออชอบยิ้มเออ
มันมัน
ตำนาตำนาโมโหไม่ดีครับ
ทำหน้าโมโหไม่ดีเออวันนี้วันนี้มั่นใจขนาดไหน
เออถ้าผมไม่ดีอ่า
อะไรนะ
มั่นใจขนาดไหน
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะครับเออ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ
พอแล้วพอแล้ว
ทีด้วยนะคะแล้วก็นักเตะของอีสานยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ
ครับผม ครับผม
And I love them curves. Off top, shawty, mark my words. Oh, oh, baby, want some more, baby. I love the way you do it, cause you do it so crazy. I'm counting down, so turn around. Five, four, three, two, one. I make that booty go da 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 da. Baby girl, I want you to keep putting on the show. Da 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 da. Let's go.
I don't have the words to say.
คิดว่าแมตช์นี้คิดว่าแมตช์นี้เราจะชนะไหมครับ
ชนะค่ะ ชนะแน่นอน
แน่นอนค่ะสามแต้มอีสานเตรียมสู้
ครับขอบคุณมากครับ เอาวันนี้เรามีโอกาสที่จะชนะไหมครับ
ก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ผม
ครับแล้วคิดว่าใครจะเป็นผู้ทำประตูแรกในเกมนี้ครับ
น่าจะเป็นวุฒิชัยทาทองครับกัปตันครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คิดว่าแมตช์นี้ ESAN ยูไนเต็ดมีโอกาสชนะไหมครับ
มีโอกาสคิดว่าแน่นอนครับ เพราะว่าผมติดตามทีมอีสานยูไนเต็ด อยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ เพราะว่าว่างๆก็จะมาดูเขาซ้อม
คิดว่าประตูแรกในแมตช์นี้ใครจะเป็นคนยิงครับ
น่าจะเป็นใหญ่ดินวงครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ คิดว่าแมตช์นี้เราจะชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนทั้งกองเชียร์แล้วก็กำลังใจของเรามีให้ล้นเหลือ
คิดว่าเขาจะยิงประตูแรกในแมตช์นี้ครับ
อ๋อวิกเตอร์อโมโรเพราะว่าเป็นกองกลางที่มีพรสวรรค์มากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าแมตช์นี้เราจะชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้กำลังใจจากเหล่ากองเชียร์นะคะ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมชมค่ะ
คิดว่าเขาจะยิงประตูครับวันนี้
พี่กีค่ะ ค่ะ เพราะว่าพี่เขานะคะจะวิ่งจากกองหลังนะคะ วิ่งไป ยิงที่กองหน้าเลยค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ คิดว่าวันนี้เราจะชนะไหมครับ
อ๋อชนะแน่นอนค่ะว่าทีมของเรามีความพร้อมเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ อ๋อคิดว่าพี่โดค่ะ เพราะว่าพี่โดนี่เชียร์เลยค่ะเชียร์พี่เขามานานแล้วค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คิดว่าแมตช์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ ต้องการสามแต้มครับสามแต้มเท่านั้นที่ต้องการ
คิดว่าเราจะชนะกี่ประตูครับวันนี้
วันนี้ ขอให้ชนะ สักลูกลูกหนึ่งก็พอแล้วลูกหนึ่งก็ก็พอสำหรับชัยชนะแล้ว ครับครับครับผม
Right here, let's go.
Push your back and show me what you want. I'll bring it to you and show you what is on. We're gonna make everybody burn the floor. I'm gonna give you some more from dusk till dawn. Push your back and show me what you want. I'll bring it to you and show you what is on. We're gonna make everybody burn the floor. I'm gonna give you some more from dusk till dawn.
Hey, Mister Lover, I need a dancer to make me shake my booty, to make me break the floor. So show me your moves, you're sexy, you're smooth, you make me wanna touch, touch. Hey, hey, Mister Lover, I need a dancer to make me shake my booty, to make me break the floor. So show me your moves, you're sexy, you're smooth, you make me wanna touch, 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 touch.
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมแน่นอนก๊อฟก็อยู่กับกองเชียร์ของอีสานยูไนเต็ดสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลยแล้วบ๊ายบายเลยแล้ววันนี้แน่นอนนะคะพวกเราอีสานยูไนเต็ดก็ต้องเชียร์อีสานยูไนเต็ดอย่างแน่นอน แต่ว่าใครเชียร์ใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาสอบถามกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะทางด้านนี้เริ่มก่อนเลยเชียร์ใครคะสำหรับวันนี้
วันนี้มาเชียร์พี่มาเดียวกิติพงศ์ปะปูงาค่ะ ก็ แต่วันนี้พี่มาเดียวอาจจะไม่ได้ลง แต่ก็เชียร์สุดใจอยู่แล้วค่ะ อีสานยูไนเต็ดค่ะ
อ่าทางด้านนี้จ้า
พี่วิกเตอร์ค่ะ
ทำไมทำไมถึงเชียร์พี่วิกเตอร์คะ
เออ ชอบพี่เขาค่ะเตะเก่งดีค่ะ
อ่าเตะเตะเก่งเตะเก่งทางด้านนี้บ้างค่ะ
เชียร์พี่กีค่ะสู้ๆนะคะ
อ่าแค่นี้สั้นๆแต่ได้ใจความ
ค่ะหนูเชียร์อยู
บอกบอกบอกพี่กีอย่างนี้บอกพี่กีอย่างนี้ love you ใช่แล้วอ่ะทางด้านนี้
่ รักนะจุ๊บจุ๊บ เชียร์พี่กอล์ฟค่ะวุฒิชัยทาทองค่ะ
ชัยทาทองหมายเลขสิบกัปตันของเรานั่นเอง
ค่ะกัปตันทีมค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะและสำหรับกอล์ฟนะคะแน่นอนเชียร์ super save ของเรานะคะกับโกของเรานั่นเองก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้กำลังใจนักเตะของเราทุกๆคนเลยกับอีสานยูไนเต็ดค่ะ
Bouger, bouger, danser, danser. Elle est venue te charmer, charmer. Les yeux rivés sur elle, allez, rapproche d'elle. Mouvez, mouvez, whiner, whiner. Elle est sur son meilleur déhanché. Le genre de femme qui fait tomber dans les pommes. Et dans ta tête, ça fait des des pam pam. Les demoiselles font bouger les oiseaux. Zouké, zouké, pam pam. Soko, soko.
ขอทัศนะหลังเกมหน่อยครับ
เอ่อหลังเกมนะครับเอ่อหลังจากจบเกมรู้สึกผิดหวังมากครับ กับ ที่เสียประตูลูกตีเสมอครับ วันนี้เราน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ เอ่อแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็สู้ต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่าขอทัศนะหลังเกมหน่อยครับ
ก็วันนี้เป็นเป็นเกมเกมที่ หวังสามแต้มอีกเกมหนึ่งแต่ก็ เราเสียง่ายก็ ในบ้านเรา เล่นยากด้วยฝนตก ได้แต้มหนึ่งก็โอเคแล้ว เก็บแต้มได้ แต่ก็ ต้องทำงานหนักกันต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับ เอาคุณก็ขอทัศนะหลังเกมหน่อยครับ
ก็เรานำไปก่อนในครึ่งเวลาแล้วแล้วก็เราเสียสมาธินิดนึง ก็ถือในรวมก็ถือว่าโอเคว่าสภาพที่ทำสนามแฉะฝนตกทำให้เราเกมเรา ทำได้ไม่ดีมากเท่าที่ควร
ครับแล้วแผนหน้า เราจะยังไงครับ
แผนหน้าเราเราต้องพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพราะว่าแต้มตอนนี้เราเราก็อยู่ท้ายตารางนะแล้วก็เราพยายามทำงานให้ดีที่สุดแต่ละนัด ทุกนัดเราต้องมีแต้ม ไปเยือนเชียงรายก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่แต่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้แล้วก็น่าจะมีแต้มกลับบ้าน
ครับขอบคุณมากครับคุณกอ
ครับผม
อาจารย์ครับขอทัศนะหลังเกมหน่อยครับ
ก็น่าเสียดายสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ผู้เล่นเราครึ่งเวลาแรกก็ก็ทำได้ดีนะครับเราเราออกนำเขาก่อนด้วยแต่เนื่องจากว่า จังหวะของเกมรับจังหวะเดียวจริงๆก็ทำให้ อินทรีเพื่อนตำรวจก็ตีเสมอได้ ส่วนในครึ่งหลังก็คงจะพูดลำบากนะครับเพราะว่า ฝนมันตกมันก็คงจะเล่นในในส่วนของแทคติกการเล่นลำบากนะครับ ผลออกออกมาลักษณะนี้ก็ก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ก็คงจะต้องไปปรับ ในเรื่องของเกมรับแล้วก็วินัยของผู้เล่นให้ หนักมากขึ้นกว่านี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมกับการแข่งขันวันนี้ระหว่างทีม
ใช่แล้วครับผม อีสานยูไนเต็ดพบ
อิน
ซีเพื่อนตำรวจโอ้
โอ้ยพี่เอก
จะหลุดตลอด
วันนี้วันนี้ต้องบอกนิดนึงนะ ดูสภาพพี่เอกแล้วเนี่ยเปียกโปยเปียก
วิ่งเข้าไป ล่องหมดแล้วครับตอนนี้เออ
สายบอลเลยทีเดียวเพราะว่าในช่วงของครึ่งหลังนะพี่เอก
ใช่ครับผม ใช่
ต้องบอกว่าเกมสนุกมากๆเลยและที่สำคัญนะคะฝน
ฝนตกใช่
ปลายแบบเย็นชุ่มฉ่ำ
แต่แฟนบอลยังยังแน่นเอียดเหมือนเดิมใช่ครับผม
มากๆเลยทีเดียว ใช่ยังไม่หนีกลับไปไหนนะ แล้วก็เกมการแข่งขันเนี่ยสนุกสนานมากๆเลยผลการแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วครับ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งเออเสียดายจังเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เก็บคะแนนกลับบ้านไปคนละหนึ่งแต้ม
เก็บ ครับผม
นะคะ ก็ไม่เป็นไรสำหรับการแข่งขันในวิถีของการแข่งขันบอลก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าครั้งหน้าอีสานยูไนเต็ดของเราจะเจอเจอกับทีมไหน
ใช่ นั่นไง
นั่นไง
วันที่ สิบสอง ครับผม
วันที่สิบสอง
พบ เชียงรายยูไนเต็ด
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ติดตามกันให้ดีนะคะ กับรายการของเรากับ
ใช่ครับผม
pupsanamboog ค่ะติดตามกันได้ทาง
ใช่แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ESAN UTD ดอท คอม ครับผม
ค่ะ หรือว่า search ทาง YouTube ได้เลย
ใช่ง่ายๆเลย
พิมพ์ยังไงพิมพ์ยังไง
โอ้โห ต้องพิมพ์ยังไงด้วย พิมพ์ไปที่ pupsanamboog
ต้องบอกวิธีพิมพ์
เออแล้วก็ search แหม
search เลยเจอเลยนะ
เจอร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะเจอเจอกับเราสองคนพี่เอ็กซ์แล้วก็ก๊อฟนั่นเองกับรายการ pupsanamboog ค่ะ
จ้า
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วล่ะเดี๋ยวครั้งหน้าก็ติดตามกันให้ดีกับรายการของเราจะไปทีมไหนจะไปทีมเหย้าทีมเยือนยังไง
ครับผม
ก็ติดตามกันให้ดี แต่ว่าวันนี้หมดหน้าที่ของเราแล้วแล้วก็สาวๆพริตตี้วันนี้สวยงาม
สวยโบ๊ะโบ๊ะ
พี่ปิ๊กเอ้ยพี่เอกเฮ้ยเขาไปไหนเขาไปไหน
เขาโดนรถชน
เขาโดน
ตาย
ไปแล้ว
เออ
ชอบคนไหนที่สุด
เออ
เก็บไว้ในใจ
เอออย่าเชียร์สิ
อย่าเชียร์อย่าเชียร์สำหรับวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของเราสองคนจริงๆแล้วแล้วก็รวมไปถึงน้องๆทั้งสี่คนด้วย
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าลาไปแล้วแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสวยๆด้วยสวยๆ
อีสานยูไนเต็ดยูไนเต็ด